นั่นดู กูบอกกี่คนแล้วว่าอย่าไปปรำไม่ได้ปรำแต่ในผู้หญิงก็ลุย คนหญิงเปรียบเสมือนปลาแต่แรงอดีตผู้หญิงอ่ะแต่ไปแค่เลยผู้หญิงเปรียบเหมือนปลามันมีหลายปลาเลยว่าเมียเราหรือว่าน้องเมียหรือเมียเพื่อน ถ้าสมมติว่า น้องเมียเปรียบเหมือนปลาไรทุกปลาเอิ้นปลาทอง ช่วยได้แค่มองแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ กลัวลูกขวานแม่ยายจะหล่นลงบนหมอมอ๋อ นั่นน้องเมีย แม่ไม้เปรียบเหมือนปลาร้อยแม่ไม้เปรียบเหมือนปลายางช่วยหอมแต่อย่าไปจืดอ๋อ แม่ไม้ ถ้า เมียเปือนเมียเปือนนี่ปลาดุกเลี้ยงแต่ก็กันใจกล้วยไว้จอดอ๋อ เมียเองเปรียบเหมือนปลาร้อยเมียเองเปรียบเหมือนปลารา ช่วยมิ้นแต่ต้องแค้นกินไม่รวยเหลือนไวไปไหน อันเนอ โอ้ยังเป็นกูได้ตำราเป๊ะ คนเราก็บอกแล้ว มึงเชื่อผมนะน้องจริงมานี่อย่าไปปล้ำของเผื่อนมันไม่ดีหยุด
พูดไอ้เปรตเลย สมัยนี้ก็เอาของเพื่อนกันทั้งนั้นแหละ
อย่าปล้ำ เมียเผื่อนพวกเผื่อนที่ไม่ใช่สมบัติเราปลาจันหวานเลยอย่าไปพึ่งปลาส้มมีอยู่แต่มีไอ้พอใจในจริงที่เรามีไอ้คนไม่พอใจเลยรู้ไม่มีนี่ มาอย่างเมียละคนไม่เลยอย่าว่าจริง
กูไม่เกี่ยวเว้ยกูอยากได้นางมาเป็นคู่เมียเพื่อนกูไม่เกี่ยวกูเอาทั้งนั้น
ปรำจริงว่าอย่าไปมั่วมึงเชื่อกูจะต้องคนเรานะต้องนะ ทำใจตื้อก้องเท่าใดแหละกันไปปรำกับเมียเผื่อนพวกเผื่อนนี่เดี๋ยวปลงไหมนี่งานดื้อเชื่อกูแต่กูไม่ กูกันคนหนึ่งไม้กับเมียเผื่อนไม่ยุ่งเลยอย่าเล่กว่าตัวอย่าเล่กว่า เขาลือกันตั้งการดิษมึงได้กับแม่เลี้ยงฮะจริงไหมเหมือนเนี่ยพอ เกี่ยวได้กับเมียเผื่อนละ พอยกให้กูละ คนเปลี่ยนได้กับเมียพอ เงินเพื่อกันพอใครให้ใครบอกให้ละ จริงมึงว่าร้อยตายบางนี่กูไอ้ทุรู้กันเพื่อกันนั่นนะทุรู้เพื่อตัวมันลำบากกันร้อยกันเลยมันจำยุ่งยากกันร้อย นี่มึงเรียกเพื่อกับแม่เรียกน้องแม่ อะไรก็น้องแม่ แม่เลี้ยงอย่าพูดแล้วหลบพัวอ๋อ แต่ถึงมึงเวลาเรียกก็พอปีปอ ปีปอเปื่อนกันเลยร้อนอ้าว หานลืมว่าเวลาอยู่ห้องเดียวกันนุกนี่ดูดนมแม่เลี้ยงคนข้างกันว่าจนกันอยู่มันผีกับน้อง ช่วยพอกับลูก วันนั้นกูดูดนมแบบแม่เลี้ยงข้างนึงพอดูดข้างนึงล้านมาแต่ตกเรียนพอดีมาเห็นมึงว่าป้าไปตายปัญหาเด็กโง่ก็ตกเรียน ตายว่าเพื่อ เด็กป้าไปตายปัญหาว่าอะไรเฮ้ย หกอะไรเฮ้ยหาวัวหกก้า อะไรก็ว่า อะไรเฮ้ย สามตัวหาวัวหกก้าสามตัวหาวัวหกก้าก็จะเลยกูก็พอดูนมแม่เลี้ยง สามตัวตัวมึงตัวพอตัวแม่เลี้ยง หกก้าก้ามึงช่องก้าพอช่องก้าแม่เลี้ยงช่อง หาวัววัวมึงวัวพอวัวแม่เลี้ยงเห็นในช่องวัวนู้นอยู่ในปากกูก็พอนะไอ้หยาบรีด ไม่รู้เรื่องพี่นะ แต่เดี๋ยวบ้านได้ทั้งปี อย่าไปแหลงไอ้โต มันจะให้เปิดเลย แต่กินได้ทั้งปี ออกมาของกินหรอย ดึกๆ ป่านนี้กว่าป้าไปสุดยอด ที่ได้เหนียวม่วงสักลูก ไป หรอย เหนียวม่วง แต่ว่าลูกม่วงที่มาทำเหนียวต้องเอาลูกม่วงที่มืดฝน ม่วงไรล่ะมืดฝน ม่วงฟ้าลั่นแน่ดู